จุดเด่นของหนังทั้งหมดนั้นอยู่ที่มุกตลกครับ แม้ตัวละครจะเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ก็สามารถตายได้ตลอดเวลาเพื่อสร้างเสียงหัวเราะในเรื่องครับ ในเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครหั่นแขนสับขากัน ตัดคอมาโยนเล่นแทนลูกบาสเกตบอล เป็นภาพยนตร์เกรด B ที่บันเทิงโดยไม่ต้องหาเหตุผลครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Channel นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Office Uprising ออฟฟิศป่วน ซอมบี้คลั่ง เกิดเหตุประหลาดขึ้นในโรงงานผลิตอาวุธแห่งหนึ่ง เมื่อพนักงานทุกคนดื่มเครื่องดื่มชูกำลังที่ผลิตขึ้นเพื่อเป็นอาวุธทางการทหาร แต่ผลข้างเคียงของมันกลับเปลี่ยนให้ทุกคนกลายเป็นซอมบี้ขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ เดสมอนด์พนักงานบัญชีในบริษัทแห่งนี้จึงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ หากคุณผู้ฟังทุกท่านกำลังมองหาภาพยนตร์ซอมบี้ที่สะท้อนด้านมืดในจิตใจมนุษย์อย่างซีรีส์ Kingdom หรือกำลังมองหาภาพยนตร์ซอมบี้ที่มีงานสร้างใหญ่ยักษ์อย่าง World War Z แล้วล่ะก็ Office Uprising ไม่ใช่คำตอบครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นแฟนของภาพยนตร์เกรด B ในตำนานอย่าง Evil Dead และกำลังมองหาความบันเทิงแบบไร้เหตุผลแล้วล่ะก็ Office Uprising สามารถตอบโจทย์ด้านความบันเทิงได้เป็นอย่างดีครับ ภาพยนตร์เรื่อง Office Uprising นั้นมีกลิ่นอายของภาพยนตร์เกรด B สูงมากครับ ทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานที่ปิด ความรุนแรงแบบเลือดสาด เหล่าตัวละครนำที่เป็น loser และงานสร้างที่ดูไม่เนียน แต่เน้นความโหด ในเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครหั่นแขนสับขากัน ตัดคอมาโยนเล่นแทนลูกบาสเกตบอล ตามสไตล์ภาพยนตร์ slasher เกรด B ครับ โดยคราวนี้เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในบริษัทผลิตอาวุธ ที่เกิดทดลองเครื่องดื่มชูกำลังกับพนักงานของตัวเอง จนพวกเขากลายเป็นซอมบี้กระหายเลือดขึ้นมา สิ่งที่น่าสนใจก็คือการตีความซอมบี้ในรูปแบบใหม่ของ Office Uprising ครับ โดยซอมบี้ในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นผีดิบวิ่งไล่กัดคนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นคนปกติที่ดื่มสารกระตุ้นเข้าไปจนอารมณ์โกรธทะลุประหลอด และพร้อมจะฆ่าใครก็ตามที่ยั่วโมโหพวกเขา แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงแค่สะกดคำผิดก็ตามครับ นอกจากนี้พวกซอมบี้ก็ไม่ได้ลืมตัวตนของตัวเองแต่อย่างใดนะครับ พวกเขายังคงจำตัวเองและคนรอบตัวได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวภาพยนตร์ก็สามารถหยิบจุดนี้มาขยี้เป็นมุกตลกที่หยอกล้อไปกับพฤติกรรมของมนุษย์ออฟฟิศและซอมบี้ได้อย่างน่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการซุบซิบนินทากันของเหล่าพนักงาน การรับมือกับเพื่อนร่วมงานนิสัยแย่ รวมไปถึงการถูกไล่ออกจากงานเช่นเดียวกันครับ จุดเด่นของหนังทั้งหมดนั้นอยู่ที่มุกตลกครับ ระหว่างรับชมผมก็ขำไปกับหลายๆ มุกที่มาในหลากหลายรูปแบบ มุกเหยียดเชื้อชาติ มุกคำหยาบ มุกใต้สะดือ มุกความชาตินิยมของอเมริกา รวมไปถึงมุกที่เล่นกับความรุนแรงด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยความรุนแรงในเรื่องนั้นแทบไม่สนเลยนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับใคร แม้ตัวละครจะเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็สามารถตายได้ตลอดเวลาเพื่อสร้างเสียงหัวเราะในเรื่องครับ ซึ่งต้องเรียนตามตรงนะครับว่ามันเป็นมุกที่เฉพาะตัวอยู่เหมือนกัน และไม่ใช่ผู้ชมทุกคนที่จะตลกกับมุกสไตล์หนังเกรด B แบบนี้ครับ ในด้านของนักแสดงนั้นเบรนตัน ทเวทส์ในบทเด่นของเรื่องยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นหรือน่าจดจำเท่าไหร่นัก แต่ที่ทำได้ดีกลับเป็นเหล่านักแสดงสมทบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคารานโซนีในบทมูราดเพื่อนสนิทของพระเอก หากใครนึกหน้าเขาไม่ออกนะครับ เขาเคยแสดงเป็นคนขับรถแท็กซี่ในเดดพูลทั้งสองภาคครับ และใน Office Uprising เขาก็ยังคงรับบทสมทบที่มีหน้าที่เรียกเสียงฮาได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับ อีกคนที่พยุงหนังเอาไว้ทั้งเรื่องแบบเต็มๆก็คือแซคคารี ลีวายหรือที่เราคุ้นหน้ากันดีในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่สายฮาอย่างชาแซมนั่นเองครับ โดยรวมแล้ว Office Uprising เป็นภาพยนตร์เกรด B ที่บันเทิงโดยไม่ต้องหาเหตุผลครับ หากใครคิดถึงฉากเลือดสาดปนเสียงหัวเราะ และกลิ่นอายของความคัลต์ที่หาไม่ได้ในยุคนี้แล้วล่ะก็ Office Uprising รอคุณอยู่ในโรงภาพยนตร์ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเด็นตกผลึกจาก Office Uprising จะมาจากหนึ่งในมุกตลกเสียดสีที่ผมขำมากที่สุดในเรื่อง และประเด็นตกผลึกที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความสำเร็จควรมาพร้อมความรับผิดชอบต่อสังคม หลังจากพนักงานส่วนหนึ่งดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปจนกลายเป็นซอมบี้ เดสมอนด์ได้ขอเข้าพบกับแฟรงคลินแกนต์ประธานของบริษัท เพื่อขอคำตอบของเรื่องราวทั้งหมด และขอยาถอนพิษ แต่สิ่งที่แฟรงคลินแกนต์ตอบกลับมากลับเป็นทั้งมุกตลก และคำพูดที่ทิ่มแทงใจในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งเขาตอบเอาไว้ครับว่า มันไม่มียาถอนพิษ ที่นี่คือบริษัทผลิตอาวุธ ถ้าเราสร้างอาวุธที่มันแก้ไขได้ แล้วใครมันจะซื้ออาวุธของเราวะ แม้จะฟังดูขำขันนะครับ แต่มันก็น่าคิดอยู่ในทีครับ การผลิตอาวุธจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ อีกมุมหนึ่งก็คล้ายกับการสร้างสงคราม โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยครับ แถมยังได้รายได้ที่มาพร้อมกับข้อเสนอที่ดีที่สุดจากทุกฝ่ายอยู่เสมอ ประเด็นเดียวกันนี้เองครับทำให้โทนี่สตาร์คหันมาเป็นไอรอนแมนเพราะเขาเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสิ่งที่ตัวเองทำและลืมส่วนที่สำคัญที่สุดไปครับ ซึ่งก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองครับ โดยในภาพยนตร์เรื่อง Office Uprising กรณีที่เกิดขึ้นก็คือ ยาชูกำลังที่มีชื่อว่า Salt ซึ่งผลิตและทดลองกันอย่างลับๆ แต่กลับถูกนำมาทดลองกับพนักงานภายในบริษัทของตัวเอง โดยไม่มีการตรวจสอบครับ จึงนำมาสู่ผลลัพธ์ที่เลยเถิดจนควบคุมไม่ได้ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือ ผู้ที่สามารถควบคุมได้กลับไม่ได้คิดจะรับผิดชอบเลยมากกว่าครับ จะว่าไปแล้วเมื่อพูดถึงยาชูกำลังหรืออาหารเสริมสมรรถภาพ ก็พาให้คิดถึงยาชนิดต่างๆที่ขายกันอย่างแพร่หลายอยู่เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นยาเสริมสมรรถภาพทางเพศที่ไม่ได้มาตรฐานยาลดน้ำหนักที่ผิดหลักอนามัยยาลูกกลอนที่เปรียบเสมือนยาเทวดารักษาทุกโรคอาหารเสริมชนิดต่างๆที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงรวมไปถึงยาเสพติดก็ตามทีครับ ผู้ผลิตยาและอาหารเสริมต่างๆที่ไม่ผ่านอย.เหล่านี้จะคิดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมมากพอหรือไม่แต่เมื่อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถูกวางขายในตลาดแน่นอนครับว่ามันย่อมมีโอกาสถึงมือผู้บริโภคไปไม่มากก็น้อยซึ่งผู้บริโภคแต่ละคนก็มีสภาพร่างกายที่แตกต่างกันและอาจจะได้รับผลข้างเคียงที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลเช่นเดียวกันครับ และในเมื่ออาหารและยาเหล่านี้ไม่ได้รับมาตรฐานรวมไปถึงการวางขายก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเสียด้วยซ้ำดังนั้นเมื่อผู้บริโภคเกิดโชคร้ายได้รับอันตรายจากสิ่งเหล่านี้การจะหาผู้ที่รับผิดชอบกับปัญหาอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากจนเป็นไปไม่ได้เลยครับสิ่งที่ผมพูดแล้วก็รู้สึกกับประเด็นตกผลึกในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีใครทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่อยากชี้ให้เห็นถึงปัญหาและช่องโหว่ที่บางครั้งมันอาจจะมาจากฐานความรู้ที่มีไม่มากพอผู้บริโภคบางคนก็คิดว่าตัวเองเก่งกว่าหมอก็มีครับเพียงแค่ได้ยินใครต่อใครบอกต่อๆกันมาก็เชื่อครับว่าอาหารเสริมเหล่านี้มันมีประโยชน์แก่ร่างกายและก็พร้อมจะกินโดยไม่สืบหาข้อมูลต่อก็มีอยู่ทั่วไปครับในขณะที่ผู้ผลิตบางคนก็ไร้จรรยาบรรณและความรับผิดชอบก็อาศัยรอยรั่วตรงนี้แหละครับสร้างรายได้ให้กับตัวเองและก็ไม่คิดจะรับผิดชอบกับผลลัพธ์ที่เลยเถิดเลยแม้แต่น้อย เป็นประเด็นที่น่าเจ็บปวดเหลือเกินครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมได้รับประเด็นนี้จากการดูหนังตลก สุดท้ายแล้วครับผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Office Uprising ออฟฟิศป่วนซอมบี้คลั่งจาก Filmment นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครเป็นแฟนหนังเกรด B ใครชอบหนังทุนต่ำใครชอบฉากโหดๆใครชอบฉากฮาๆเนี่ย Office Uprising รออยู่ในโรงภาพยนตร์ครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับขอฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอเรื่องราวอะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.